รักมาก่อนใคร ขึ้นช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอน พี่จะไปขอเธอให้รอไปก่อน ออดอ่อนเท่าไรเธอก็ไม่ใจอ่อน สงสัยว่าหล่อนจะมีรักซ้อนซ่อนไว้ รักมาห้าปี โทคนดีก็หอมทีเฮอก็ไม่ได้ เธอบอกกับฉันถึงวันนั้นเออจะให้ รักเธอมากจังเหมือนจงอางห่วงไข่ หลอกฉันเมื่อไรจะแช่งให้ตายจำไว้เธอ บอกมาอย่าพูดจาอ้อมค้อมจะเรียกเท่าไรก็ยอมเงินทองพรีพร้อมเสมอ จะให้เท่าแก่พ่อแม่สู่ขอเธอ ตกลงนะเอออย่าให้ฉันเก้อเฝ้ารอ รอจนอ่อนใจ คืนรอไปจะแก่ตายใจเริ่มท้อ หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีรูปหล่อ หรือรังเกียจฉันนั้นมันดามหม้อต่อ สงสารเถิดหนอจะให้ฉันรอไปถึงไหน รอจนอ่อนใจ คืนรอไปจะแก่ตายใจเริ่มท้อ หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีรูปหล่อ หรือรังเกียจฉันนั้นมันดาหม้อต่อ สงสารเถิดหนอจะให้ฉันรอไปถึงไหน ก็เป็นเพลงที่ผม ก็เป็นเพลงที่ชอบเพลงหนึ่งนะครับเป็นเพลง ของ จะเรียกว่า สุดยอด นักลูกทุ่งไทยนักร้องลูกทุ่งไทยนะครับ ศรเพชรศรสุพรรณนะครับผมก็ร้องโดย ไม่มีดนตรีนะครับ แต่มันพอจำได้อยู่ในหัวว่าดนตรีเป็นอย่างไรบ้างก็ร้องไปตามที่โอกาสมันจะมี ครับ ก็ ก็เสียใจนะครับที่ เราได้สูญเสียนักร้องที่อยู่กับ วงการของลูกทุ่งและอยู่กับชาวลูกทุ่งมา นานแล้วนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับ จะเรียกว่าอาจารย์ก็ได้นะ อาจารย์สุดยอด นักร้องเพลงลูกทุ่งนะครับ ศรเพชรศรสุพรรณครับ สวัสดีครับ